ในวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการรับแว่นตา Limited Item ที่เป็นรูปดวงดาวกันนะครับ โดยแว่นตัวนี้จะมีชื่อว่า Gold Star Glass นะครับทุกคน เพื่อนๆชอบแว่นตัวนี้กันไหมครับ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยมาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันได้เลยนะ และ map ที่เราจะเข้าไปรับไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็น map ของ AFK for UGC นั่นเองสำหรับวิธีการเล่นใน map นี้นะครับเพียงแค่เรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็จะได้แต้มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราสามารถดูแต้มได้จาก leaderboard ทางด้านขวาบนนะครับนี่ครับแต้มของเราจะขึ้นเรื่อยๆเลยครับทุกคน และแว่นตาชิ้นนี้นะครับจะอยู่ในร้านค้า UGC นั่นเอง ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่ UGC Item ได้เลย แล้วเลือกไปที่แว่น Gold Star Glass นะครับ และสำหรับแว่นตาชิ้นนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 90,000 AFK Point นั่นเองครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเรามี point ที่เพียงพอแล้วนะครับ ให้กดที่ Purchase ได้เลย และเมื่อกดที่ Purchase เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี Pop up เนี่ยแจ้งเตือนให้เราซื้อไอเทมแบบนี้นะครับ คลิกไปที่คำว่า0 Robux ครับทุกคน เพียงเท่านี้ก็ซื้อไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้แต้มที่เร็วมากขึ้นนะครับ ให้เราวิ่งเก็บไอเทมตามนี้ได้เลย ซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับจะเพิ่มอัตราการเพิ่มแต้มของเรานั่นเองครับ และ map นี้จะได้ทำการแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เราสามารถซื้อไอเทมได้ตามปกติเลยครับทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ